สวัสดีครับ อยู่กับบังนัทลั่นทุกโพยฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของบังนัทไปด้วยนะครับ และสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับทีเด็ดบอลบอลสเต็ปสามประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สามคู่ที่คัดมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นบอลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง คู่ แล้วก็เกาโชซีเรียอาอีกหนึ่งคู่นะครับผม โดยคู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซคู่ที่สองแอสตันวิลล่าพบกับแมนซิตี้และคู่สุดท้ายครับซาสซูโอโลพบกับโรม่านะครับและ สาม คู่นี้ครับก็จะเตะพร้อมกันในเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราเลยนะครับ และก่อนที่บังจะพาทุกท่านไปฟังการวิเคราะห์ครับ ขอแนะนำสักนิดหนึ่งท่านใดครับที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนอยู่ครับ บังขอแนะนำโซโล เจ็ดแปด เอส บังการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอน ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับผมที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายกว่านั้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์และเดี๋ยวบังจะแนะนำให้นะครับผมเอาละครับส่วนตอนนี้ครับเราไปเช็คผลงานของคู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกครับผมอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด สิบ นัดหลังสุดก็ตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ สี่ ปีมานี้นะครับผมก็เป็นทางอาร์เซนอลครับชนะไปถึง เจ็ด เกมนะครับเสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง เกมเท่านั้นนะครับโดยช่วงหลังมานี้ ห้า เกมหลัง หก เกมหลังนี้ก็เป็นทางอาร์เซนอลอย่างที่ชนะอย่างเดียวเลยครับ สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ สามสอง ห้าหนึ่ง แล้วก็เสมอกันในนัดล่าสุดนะครับ สองสอง นะครับส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านครับ ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับก็ชนะรวดเลยครับฟอร์มยอดเยี่ยมมากสำหรับอาร์เซนอลในตอนนี้โดยเป็นการชนะนิวคาสเซิลครับ สองหนึ่ง ชนะโอลิมปิกอส สองศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดครับถล่มแอตเลติโกมาดริดไป สี่ศูนย์ นะครับ ถือว่าดุดันสำหรับอาร์เซนอลเลยครับฟอร์มในช่วงนี้ส่วนฟอร์มในบ้านครับผมก็ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับผมโดย เกมที่เสมอก็เสมอกับแมนซิตี้ไปครับทีมใหญ่นะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนที่เหลือก็ชนะฟอเรสต์ สามศูนย์ ชนะโอลิมปิกอส สองศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ แล้วก็แอตมาดริด สี่ศูนย์ นะครับตรงนี้ก็เป็นฟอร์มในบ้านก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลและ สี่ เกมหลังในบ้านก็ clean sheet เลยนะครับ มีเสียประตูให้กับทางแมนซิตี้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับผมส่วนเจ้าบ้านเออทีมเยือนทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับโดยชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ชนะดินาโมเคียฟ สองศูนย์ นะครับและส่วน สาม เกมหลังมาฟอร์มตกนะครับผมแพ้ให้กับเอเวอร์ตันนะครับ สองหนึ่ง เสมอกับบอร์นมัธ สามสาม แล้วก็แพ้ให้กับทีมอย่างลีดไซปรัสนะครับผมลา ลานาก้านะครับผม หนึ่งศูนย์ นะครับในบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกล่าอ่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผม ส่วนฟอร์มเกมเยือนครับห้านัดหลังสุดนี้ก็ไม่แย่ครับผมชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับโดยเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ เสมอเฟรดริกสตัด ศูนย์ศูนย์ ชนะแอสตันวิลล่า สามศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับเอเวอร์ตันครับ สองหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็เป็นฟอร์ม เกมเยือนของทางคริสตัลพาเลซนะครับถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลกินขาดเลยนะครับ สำหรับคู่นี้ ส่วนตารางคะแนนสำหรับคู่นี้ครับผมปัจจุบันนะครับตารางปัจจุบันอ้าวไม่มีนะครับข้ามไปเลยนะครับไปที่ราคาคู่นี้เลยครับราคาเปิดมานะครับ อาร์เซนอลต่อนะครับผมมีราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ลูกควบลูกครึ่ง ราคาหนึ่งลูกครับเปิดราคาน้ำมาเป็นลบสิบนะครับผมมีลบสิบน้ำขาวน้ำขาวลบสิบนะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำขาวลบสิบนะครับและส่วนราคาลูกควบลูกครึ่งครับเป็นลบห้านะครับผมแต่ราคาปัจจุบันครับหนึ่งลูกบอกไม่ไหวละ หนึ่งลูกน้อยไปเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะเป็นลูกควบลูกครึ่งไป นะและราคาก็เป็นราคาน้ำลบสิบนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นราคาน้ำลบสิบแล้วครับตอนนี้นะตรงนี้นะครับผมและในส่วนของราคาหน้าเสือจะเป็นเช่นไรครับสำหรับคู่นี้ และในส่วนของราคาหน้าเสือนะครับผมอาร์เซนอลเปิดมาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเป็นลบเอ่อเป็นขาวนะครับเป็นขาวไปปลายๆนะครับจ่ายอยู่ที่แปดสิบแปดนะครับผมส่วนคริสตัลพาเลซจ่ายอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผมและในส่วนของราคารองลงมาอย่างหนึ่งลูกนะครับในทีแรกที่เปิดมานะครับก็เป็นน้ำแห้งนะครับจ่ายอยู่ที่หกสิบเอ็ดนะครับผมราคากลางแปดสิบแปดราคารองหกสิบเอ็ดนะครับก็เข้าใกล้ๆเคียงกับอ่าสูตรรูเตี๋ยวเสียวรูตุ๊ดของปัจโจเลยนะครับผมอันนี้ป๋าป๋าขอยืมหน่อยนะโอเคก็ดูแล้วนะครับราคาแบบนี้น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับและในส่วนของราคาพูหนึ่งคูณสองนะครับผมก็มองว่าเปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะก็มีสูงนะครับผมโดยจ่ายอยู่ที่หนึ่งบาทสามสิบเจ็ดสตางค์เท่านั้นนะครับผมฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมเมื่อเทียบฟอร์มกันนะครับก็บอกว่าอาร์เซนอลนั้นดูดีมีภาษีกว่าเยอะแม้ว่าทั้งคู่นะครับผมจะเตะกลางสัปดาห์มาครับแต่ทางอาร์เซนอลก็ได้พักมากกว่านะครับผมเนื่องจากเตะเร็วกว่านะตรงนี้และฟอร์มเกมเยือนของทางพาเลซในช่วงนี้ก็ตกลงไปมากนะครับผมก็ฉะนั้นแล้วครับคู่นี้นะครับบางก็ขอแนะนำเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับผม คิดเห็นกันเช่นไรมั่งครับผมสำหรับคู่แรกนะครับในคู่นี้นะอาร์เซนอลใครชอบครับอาร์เซนอลก็กดหนึ่งนะครับส่วนใครอ่ามองว่าพาเลซจะมีแววชนะหรือยันเสมอครับชอบพาเลซก็กดสองนะครับผมตรงนี้ เอาละครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคู่แรกนะครับผมเราไปต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับ คู่ที่สองครับแอสตันวิลล่าพบกับแมนซิตี้ครับผมตอนนี้เราก็ไปเช็คผลงานกันเลยนะครับ ไป ผลงานการเจอกันของสองทีมนี้นะครับในสิบนัดหลังสุดครับก็จะเป็นช่วงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า นี้เหมือนกันนะครับผมโดยเป็นทางแอสตันวิลล่าครับเจ้าบ้านชนะเพียงแค่สองเกมเสมอหนึ่งและแพ้ไปเจ็ดเกมนะครับผมแต่ก็ต้องบอกครับช่วงหลังนี้นะครับก็อารมณ์บ้านไข่บ้านมันนะครับผมบ้านแมนซิแมนซิชนะบ้านแอสตันแอสตันชนะชนะนะครับผมตรงนี้ ส่วนฟอร์มครับของเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าในห้านัดหลังสุดนี้นะครับก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับชนะสี่แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะโดยเกมที่แพ้ก็แพ้ให้กับ Go Ahead Eagles ไปนะครับในเกมล่าสุดนะครับบอลยูฟ่าอ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผม สองหนึ่ง นะครับส่วนที่เหลือครับชนะฟูลแลม สามหนึ่ง ชนะเฟเนนูร์ดลอตเทอร์ดัมครับ สองศูนย์ ชนะเบอร์ลี่ สองหนึ่ง ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สองหนึ่ง นะครับถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับสำหรับวิลล่าในช่วงนี้ส่วนฟอร์มในบ้านครับผมก็ดีเช่นกันนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับผมเสมอนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ เสมออ่าแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซ สามศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะโบโลญญา หนึ่งศูนย์ ชนะฟูลแลม สามหนึ่ง ชนะเบอร์ลี่ สองหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นฟอร์มในบ้านของทางแอสตันวิลล่านะครับผม ส่วนแมนซิตี้ครับผมเรือใบเรานะครับเรือใบสีฟ้าเรานะห้านัดหลังสุดก็ฟอร์มดีเช่นกันครับผมชนะสี่เสมอหนึ่งและยังไม่แพ้นะครับโดยเกมเสมอก็เสมอกับโมนาโกนะครับ สองสอง นะครับส่วนที่เหลือชนะเบอร์ลี่ไป ห้าหนึ่ง ชนะเบรนท์ฟอร์ดครับ หนึ่งศูนย์ ชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดครับชนะเบียริวครับ สองศูนย์ นะครับตรงนี้ ก็ถือว่าฟอร์มดีครับ ส่วนเกมเยือนครับฟอร์มแมนซิตี้เกมเยือนก็ ดีเลยนะดีเช่นกันนะชนะสามเสมอสองและยังไม่แพ้นะครับผมโดยเป็นการเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ชนะฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ สองศูนย์ เสมอโมนาโก สองสอง ชนะเบรนท์ฟอร์ดครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะเบียริวครับ สองศูนย์ นะครับตรงนี้ก็เป็นฟอร์มของทาง อาแมนซิตี้นะครับผมก็ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วก็สูสีนะครับสำหรับคู่นี้นะครับช่วงนี้ฟอร์มสูสีกันเลยส่วนตารางคะแนนของ สองทีมนี้นะครับมีไหมอ่าโอเค แมนซิตี้ครับอยู่อันดับสองนะครับ แข่งแปดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สองครับยิงได้สิบเจ็ดเสียหกประตูนะครับผมมีสิบหกแต้มส่วนทางแอสตันวิลล่าครับผมตอนนี้อยู่กลางตารางครับอันดับสิบเอ็ดนะครับแข่งแปดเกมชนะสามเสมอสามแพ้สองนะครับยิงแปดเสียแปดมีสิบสองแต้มนะครับผม ก็นะก็ถือว่า มาเจอกันในช่วงเวลาที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับผมส่วนราคาสำหรับคู่นี้ครับราคาเปิดมานะครับเป็นทางแมนซิตี้ ผู้มาเยือนครับต่อนะครับผมก็มีอยู่สองราคาครับมีราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ ครึ่งควบลูกนะครับ โดยราคาครึ่งลูกเนี่ยก็จะเป็นราคาน้ำลบสิบนะครับเป็นราคาน้ำลบสิบซึ่งเป็นราคาสูสีอยู่นะส่วนราคา ครึ่งควบเอ่อครึ่งควบลูกเนี่ยก็จะเป็นราคาน้ำลบห้านะครับ ก็เป็นราคาสำหรับทีมเยือนนะครับน้ำลบห้าตรงนี้ก็เป็นสำหรับทีมเยือนนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ปรับมาที่ราคาลูกเอ่อครึ่งควบลูกกันแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นราคาน้ำลบห้า แต่ยังมีบางเจ้าครับที่เป็นราคาครึ่งลูกนะครับตรงนี้ถ้าราคาครึ่งลูกก็อ่าเป็นน้ำขาวนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับส่วนถ้าเป็นครึ่งควบลูกก็เป็นน้ำลบห้าสำหรับทีมเหย้านะครับผม สังเกตนะครับผมตรงนี้ครึ่งลูกก็จะเป็นเนี่ยบวกสิบเอย ลบอ่าน้ำขาวเอยนะตรงนี้นะแต่ถ้าเป็น ครึ่งควบลูกนะก็จะเป็นน้ำลบห้าซะส่วนใหญ่นะครับก็เป็นน้ำบอลรองนะตรงนี้ส่วนราคาหน้าเสือสำหรับคู่นี้ครับผมเป็นเช่นไรครับผมไปเช็คกัน และในส่วนของราคาหน้าเสือครับก็เปิดมานะครับเป็นทางแมนซิตี้ครับต่อที่ราคาแค่ครึ่งลูกนะครับผมอ่าเป็นน้ำบวกสิบนะครับผมจ่ายน้ำเจ็ดสิบหกนะครับผมส่วนราคารองทีแรกครับผมที่เป็นราคาครึ่งควบลูกนะครับก็เป็นราคาน้ำลบสิบนะครับตรงนี้จ่ายอยู่เก้าสิบเจ็ดนะครับส่วนราคาปอนะครับผมก็เป็นราคาแห้งเลยนะครับผมจ่ายอยู่ที่หกสิบเอ็ดครับแต่ไม่ว่าจะเป็นราคาไหนนะครับตรงนี้ก็เป็นราคาน้ำดำทั้งหมดเลยนะครับสำหรับทางแมนซิตี้ครับผมราคานี้น่าลุ้นนะครับสำหรับทีมเยือนนะตรงนี้ส่วนราคาพูหนึ่งคูณสองครับผมราคาพูหนึ่งคูณสองก็มองว่าแมนซิตี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะทางแอสตันวิลล่ามากกว่านะครับผมโดยจ่ายอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์เท่านั้นนะครับผมและสำหรับสองทีมนี้นะครับเมื่อเทียบฟอร์มนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับแอสตันวิลล่ากับแมนซิตี้นะครับแต่ศักยภาพทีมนะครับผมก็มองว่าทางแมนซิตี้ดูดีกว่าทางแอสตันวิลล่านะครับแถมแมนซิตี้ก็ได้พักมากกว่าทางแอสตันวิลล่ามานะครับผมฉะนั้นนะครับเมื่อมองจากราคานะครับผมเกมนี้นะครับบังก็ขอแนะนำเชียร์ไปที่แมนซิตี้ครับผมนะเกมนี้ทุกท่านคิดเห็นว่าเช่นไรนะครับผมสำหรับคู่นี้ครับใครชอบแอสตันวิลล่าครับก็กดสามนะครับส่วนใครชอบแมนซิตี้ครับก็กดสี่มาได้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับผมที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม วี พี นะครับก็ กดมาได้นะครับที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า นะครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยครับ บี เอ็น เจ็ด แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า นะครับผมเอาละครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับสองคู่นะครับเราไปต่อคู่สุดท้ายเลยนะครับผม คู่สุดท้ายครับผมเป็นซาซูโอโลนะครับพบกับโรม่านะครับผลงานเป็นเช่นไรนะครับไปครับไปชมกันเลยนะครับ ผลงานของสองทีมนี้ครับผมเจอกันมาทั้งหมดสิบนัดหลังสุดนะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็ซาซูโอโลนะครับเอาชนะไปเพียงแค่สองเกมเสมอสี่และแพ้ไปสี่เกมนะครับผม ก็ ต้องบอกว่าเจอกันมาก็เป็นทางโรม่าทำได้ดีกว่านะครับ ส่วน ฟอร์มของ ซาซูโอโลครับผมในห้านัดหลังสุดนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับผมโดยแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานครับ สองหนึ่ง แพ้โคโมครับ สามศูนย์ ชนะอูดิครับ สามหนึ่ง ชนะเวโรนา หนึ่งศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดครับเสมอเลเช่นะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนฟอร์มในบ้านครับผมฟอร์มในบ้านถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับโดยชนะสามแพ้สองนะครับโดยแพ้ให้กับอ่าโฟซิโนเน่นะครับแต่อันนี้ก็เป็นตั้งแต่ดิวิชั่นสองนะครับผมแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนสี่เกมล่าสุดนะครับผมก็ชนะคาซันซาโลนะครับ หนึ่งศูนย์ ในบอลถ้วยนะครับแพ้ให้กับนาโปลี สองศูนย์ สองเกมหลังมาชนะหนึ่งอ่าลาซิโอ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะอูดิครับ สามหนึ่ง นะตรงนี้ก็เป็นฟอร์มในบ้านของทางซาซูโอโลนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างโรม่าครับผม ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับ ก็ชนะสองแพ้ไปถึงสามเกมนะครับผมโดยเป็นการชนะ เวโรนาครับ สองศูนย์ แพ้ลิวครับ หนึ่งศูนย์ ชนะฟิออเรนติน่า สองหนึ่ง ครับส่วนสองเกมล่าสุดครับแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ แพ้ให้กับวิกตอเรียพาวเซลนะครับ สองหนึ่ง นะครับในบอลถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแพ้มา สองนัดติดนะครับสำหรับโรม่าส่วนฟอร์มเกมเยือนครับถือว่าดีเลยนะฟอร์มเกมเยือนกับดีนะครับชนะรวดทั้งห้านัดนะครับผมโดยเป็นการชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ชนะปีซ่า หนึ่งศูนย์ ชนะลาซิโอ หนึ่งศูนย์ ชนะนีส สองหนึ่ง แล้วก็ชนะฟิออเรนติน่า สองหนึ่ง นะครับก็ ถือว่าดีเลยครับสำหรับเกมเยือนของโรม่า ส่วนตารางคะแนนของคู่นี้นะครับผมตารางคะแนนณปัจจุบันของสองทีมนี้ โรม่าครับผมอยู่อันดับสี่นะครับแข่งเจ็ดนัดชนะห้าแพ้สองครับยิงเจ็ดเสียสามมีสิบห้าแต้มส่วนซาสซูโอโลครับอยู่อันดับเก้าครับ ห่างกันประมาณ สี่ห้า อันดับนะครับผมแข่งเจ็ดเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามครับยิงแปดเสียแปดมีสิบแต้มนะครับผมก็ ถือว่าอ่าใกล้เคียงกันอยู่นะตรงนี้อันดับ ส่วนราคาสำหรับคู่นี้ครับราคาเปิดมานะครับ ราคาเปิดมาครับหลักๆแล้วครับเป็นราคาครึ่งควบลูกนะครับผมอ่าเป็นราคาน้ำลบห้านะครับครึ่งควบลูกเป็นราคาน้ำลบห้าแล้วก็ลบสิบนะครับผมตรงนี้ส่วนราคาครึ่งลูกครับเป็นราคาน้ำลบสิบนะตรงนี้นะแต่ราคาปัจจุบันครับ ครึ่งควบลูกไม่ไหวครับผมลดลงมานิดนึงนะครับเป็นราคาครึ่งลูกนะครับแต่ราคาน้ำครับผมก็มีเป็นราคาน้ำขาวครับมีการปรับให้กับทางทีมเยือนลดลงนะครับตรงนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เป็นราคาน้ำขาวนะครับสำหรับทางทีมโรม่านะครับ และในส่วนของราคาหน้าเสือจะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะครับ ราคาหน้าเสือครับเปิดมาให้กับทางโรม่าต่อที่ครึ่งลูกนะครับเป็นราคาน้ำขาวครับขาวไปปลายนะครับจ่ายอยู่ที่แปดสิบแปดนะครับส่วนซาโซโลจ่ายอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับส่วนราคาแรกนะครับที่เปิดมาอย่างครึ่งควบลูกนะครับก็เป็นราคาน้ำลบห้านะครับส่วนราคาปอนะครับก็เป็นราคา น้ำแห้งจ่ายแห้งเลยนะครับจ่ายน้ำอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับผม ถ้าหากมองจากราคานะครับตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับทางโรม่านะครับแล้วก็ราคาหนึ่งคูณสองครับก็มองว่าโรม่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะทาง ซาโซโอโลมากกว่านะครับจ่ายอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ห่างมากมายนะครับผมเพราะว่าซาโซโลก็จ่ายอยู่ที่สามบาทแปดสิบห้าส่วนเสมอจ่ายอยู่ที่สามบาทสี่สิบสตางค์นะครับผม และทั้งสองอ่าสองทีมนี้นะครับเมื่อเทียบฟอร์มครับอ่าเทียบฟอร์มกันนะครับผม อ่า ฟอร์มโดยรวมช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับผมซาซูโอโล ฟอร์มโดยรวมถือว่าค่อนข้างสูสีครับแต่เกมเยือนของโรม่าถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างสูสีสำหรับคู่นี้นะครับแต่ซาสซูโอโลครับจะได้เปรียบการเล่นในบ้านในวันนี้ครับแถมก็ได้พักมาเต็มๆนะครับเต็มสัปดาห์เลยนะครับส่วนทางโรม่าก็เพิ่งเตะกับ ทางยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกไปกับวิกตอเรียเพลเซนไปนะครับผมเพิ่งได้จะได้พักแค่สองวันนะครับผมก็อาจจะมีเรื่องของสภาพร่างกายนักเตะนะครับตรงนี้เข้ามานะครับผมฉะนั้นเกมนี้นะครับบางขอลองของครับผมเกมนี้นะครับขอลุ้นเชียร์ครับผมซาสซูโอโลนะครับผม คู่นี้บังแนะนำเชียร์ไปทางทีมรองอย่างซาสซูโอโลนะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับใครชอบซาสซูโอโลนะครับก็กดห้านะครับส่วนใครชอบโรม่าก็กดหกมาได้นะครับผมก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสามคู่นะครับที่นำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้นะครับผมเราไปสรุปกันอีกทีนะครับ คู่แรกครับผมอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้บังแนะนำเชียร์อาร์เซนอลนะครับคู่ที่สองครับผมแอสตันวิลล่าพบกับแมนซิตี้นะครับคู่นี้บังแนะนำเชียร์แมนซิตี้นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับซัสซูโอโลนะครับพบกับโรม่าคู่นี้ครับบังขอแนะนำเชียร์ครับผมทางซัสซูโอโลนะครับผมทุกท่านคิดเห็นเช่นไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับชอบ ทีมไหน อ่าไม่ว่าจะเป็นสามคู่ที่บังคัดมาหรือเป็นคู่อื่นนะครับที่นอกเหนือจากสามคู่นี้ก็แชร์ไอเดียกันมาได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กันและกันนะครับและ และส่วนคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางและ guideline ในการประกอบการตัดสินใจนะครับก่อนที่ทุกคนจะตัดสินใจก็ เช็คราคากันอีกสักรอบนะครับผมก่อนจะเลือกลงทุนนะครับผมส่วนท่านใดครับที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนดีๆอยู่นะครับขอแนะนำอีกสักรอบครับโซโล เจ็ดแปด เอส ครับผมบังการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดก็สนใจก็ทักมาได้นะครับที่ ไลน์ แอท บี เอ็น เจ็ดเก้า อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายกว่านั้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์และเดี๋ยวบังจะแนะนำให้นะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีนะครับ